กำลังไปเรียนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะคะ ที่เบอร์ลิน แม่กำลังจะไปเรียนนะคะ เรียนวันสุดท้ายที่เรียน private นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทาลิปอะก็เลยแบบใส่หน้ากาก <laughs> โทรมมากคิ้วก็ไม่ได้เขียนนะคะ นั่นแหละ อ่าเมื่อนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะเรียนกับโรงเรียน private school เนาะ เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่สิบแปดวินี่ก็สิได้ไปโรงเรียนที่รัฐบาลเขาจัดให้นะคะ อุ้ยเหนื่อย เออ นั่นแหละมาทักทายเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนที่เดินไปโรงเรียนให้ดูนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีเริ่มสวยเนาะ เออ โอเค เนี่ย ทางไปโรงเรียนนะคะ ย่างไปเดี๋ยวก็สิข้ามสะพาน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแม่น้ำเนาะ ดิ้ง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 เห็นไหมอพาร์ตเมนต์ทางเยอรมันน่ารักดีนะพี่น้องเนาะ ก็ old school แบบ แบบเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะวินนี่ชอบตึกนี้เห็นป่ะ มันจะมีเครือใบไม้เกาะอยู่บนผนังบ้าน ผนังอพาร์ตเมนต์บ้านเขาเนาะ เนี่ยใบไม้มันก็จะเริ่มร่วงแล้วหนาวนะวันเนี้ยวันนี้กี่องศาสิบองศาเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้วยจะไปไหน จะไปไหนคะ เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นแม่น้ำนะพี่น้องเนาะนุ่น ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นเป็นโบสถ์นะคะ นะคะ สวยมาก ครึมครึมวันนี้ ครึมฟ้าครึมฝนมาละ นี่ก็จะเป็นสะพาน นี่มีเรือด้วยเห็นไหม เห็นไหมพอเข้าเข้าหนาหนาวมันก็สิแบบว่า เนาะทุกอย่างเป็นแบบว่า grey สี grey หมดเลย มันหนาวอะค่ะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้ว นี่วินนี่ชอบเมือง เมืองอัลสตาดนะคะ ไอสตาร์ดเคอร์เพนิกโอ้ยเบากับเบาบ่ถือจะมีตลาดเล็กๆอยู่ตรงนี้อะค่ะ เขาจะ ขายไส้กรอกแล้วก็มี เบียร์เนาะร้านเบียร์เล็กๆขายผักขายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า บ่แน่ใจว่าเขาสิด่าบ่บางบางทีเราถ่ายอัดวิดีโอเขาไม่ค่อย happy นะคนทีนี้เขาบ่มักค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะขายไส้กรอกกัน มีจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆเนาะอืม เนี่ยค่ะเป็นตลาด กลัวเขาด่าบ่กล้าถ่ายค่ะพี่น้อง นี่ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนวินนี่แล้ว เนี่ยค่ะ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็ใช่เลย เอาตรงๆนะ ตอนนี้ก็คือ มาก่อนเวลาสิบนาทีแล้วก็ยังไม่อยากเข้าห้องเรียนนะคะ <laughs> เราต้อง on time เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงตรงเป๊ะ ค่อยไปโรงเรียนนะ ถึงแล้วค่ะ นี่ไง Language Studio นี่ค่ะ โรงเรียนวินนี่ ตอนนี้วินนี่ก็สั่งเอ่อ currywurst นะคะพี่น้อง เลิกเรียนแล้ว ตอนนี้ก็ กำลัง กลับบ้านค่ะ แต่ว่าอยากกินไส้กรอกเนาะเออ นี่ ดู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  หนา บ่ได้แต่งหน้า เพิ่งมาหอดกับพี่น้องวินี่ลืม ตอนไปมันไม่หนาวหรอกพอขากลับใช่ไหมเดินข้ามสะพานมา มันเป็นแม่น้ำใช่ไหมมันหนาวหนาวชิบหายเลย เออ ครูบอกว่า โอ๊ยฉันจะคิดถึงเธอนะเนี่ยฉันขาดผู้ถ่ายพอดีเนาะอืมแล้ววินี่ก็สิได้เดือนหน้าก็สิได้ไปเรียนโรงเรียนที่รัฐบาลเขาจัดให้นะคะเรียนมื้อละสี่ชั่วโมงกว่า อืม เรียนเจ็ดเดือนจบค่ะ ภาษาเยอรมันหกร้อยชั่วโมงเนาะอืม หิว ก็เลยไปซื้อไส้กรอกมาแหละ หลังเลิกเรียน ไม่อยาก มันน่ารักดีนะ เป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็ขายของ มีลานเบียร์น้อยๆก็ขายผักขายอะไรอย่างเงี้ยบ่กล้าทายเขาสิดาว อืม ไม่หรอกค่ะ พอไปเรียนแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปรับลูกต่อ บ่ายสามโมง เดี๋ยวจะไปนอนกลางวันก่อนมาเนี่ย ใส่มือถืออัดด้วยเนี่ย หน้าปวกปวก อืม เป็นนอนเว้นแล้วก็สิมาหาล้างถ้วยล้างบวงกะ ไปรับลูก ไปรับลูก เสร็จกะสิพาน้องลูกเวียไปเล่นน่ะ สนามเด็กเล่นอยู่ข้างๆโรงเรียนน่ะ เราจะกลับบ้านนู่นแหละสี่โมงแล้วไปแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย โซเฟียคนสวย โซเฟียคนสวย โซเฟียคน สวย จ๊ะเอ๋ ไป Go Go โซเฟีย go โซเฟีย มาทางนี้ลูก โซเฟีย นู่นไปไปเล่น playground ไป ในสนามเด็กเล่น สวยจังเลยค่ะ ใครเพิ่งเลิกเรียนวะ ใครเพิ่งเลิกเรียนวะเนี่ย เอ้า จะเข้าป่าแล้วนะ อยู่ตรงนี้ลูกไป go go ดิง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 จ้าเอ โซเฟีย โซเฟีย ฮัลโหลคนสวย มานี่ลูกมานี่มา กลับบ้านกันมา โซเฟีย ฮัลโหล ไป go โอ้ย โอ้ย so sweet จุ๊บจุ๊บ โอ้ โอ้ยโจเฟียโจจวีอะกัมกัม โอ้ ตึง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  ตึง Be careful Sophia สมาเอ็นคักเทลูก อ่า ซุ่ม เอามือถือป๊าป๊าไปใส่เครื่องซักผ้านี่นะไอเด็กคนนี้นี่ หืมคือดื้อแท้ เบิ่งความขี้ดื้อ โซเฟีย โซเฟีย เอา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  คือดื้อแท้ลูกผู้ใดคือดื้อแท้ ลูกใครคือดื้อแท้นี่นะ อืม อืมเบิ่งเอาเด้อลูกหลานผู้ใดนี่ เอาออกมา โอ้ยมันดื้อจังเลยไอเด็กคนนี้นี่นะไปไปให้ป๊าป๊าไปให้พ่อไป ยะโน โซเฟีย โซเฟีย ฮัลโหล ฮัลโหลโต๊ะโต๊ะ โอ้ยดื้อครับ
Maybe we could waste time. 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 Waste time. Maybe we could waste time. Maybe we could waste time. Maybe we could waste time. Now she found me in the wrong. Thanks to me raw. Baby, come and sit your ass down now. Uh, come get down, go raw. Baby, you're a god. Baby, we could dance off alone in the house song, moonlight song. Make us both sad now. It goes on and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  on. You can take your pants off, and I get down now. You can make it last long. Wanna rap now, say it's just a rap song. Wanna rap now, smoke a fat blunt. I like this song, I don't fuck with that one. I'm on acid, why you think I laugh wrong? Uh, three A M It goes on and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  on. We can make it last long. Uh, I cannot cause she know how to talk good. Waste time. Maybe we could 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 waste time. Waste time. Maybe we could waste time. Maybe we could waste time. Maybe we could waste time.
ตื่นขึ้นมาอันดับแรก จับมือถือ มาแอบส่อง จานข้าวสามีนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นางเลิกงานดึกวินีได้เฮ็ดข้าวผัด ข้าวผัดไก่พริกเผาให้นางไปเนาะอืมปรากฏว่า กินไม่เหลือ <laughs> สักเม็ดเลยสงสัยหิว หิวจัด ปกติก็จะกินเบิดตลอดนั่นแหละนางก็ได้เนาะอืม คนทำก็ชื่นใจเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย